สวัสดีครับ วันก่อนผมได้ดูคลิปที่จอห์นซีน่านะครับ ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำระดับโลกอยู่ดีๆ ก็ turn heel หรือกลายเป็นตัวร้ายซะงั้น ซึ่งก่อนหน้านี้จอห์นซีน่าเองเขาก็อยู่ฝ่ายธรรมะมาโดยตลอด และมีคนวิเคราะห์ว่าจอห์นซีน่าเชื่อเดอะร็อกมากเกินไป เลยอาจทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาได้ และได้วิเคราะห์ถึง idol like หรือบุคคลต้นแบบในวงการบันเทิงนั้นมีน้อยมากนัก แล้วมาเปลี่ยนจอห์นซีน่ามาให้เป็นตัวร้าย ซึ่งทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเล่นเป็นตัวดีมาโดยตลอด และในชีวิตจริงก็เป็นคนดีด้วย พวกเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจจะเสียใจก็เป็นได้ ให้ไอดอลวงการบันเทิงนี้ได้มีบ้าง เพราะมีน้อยมาก ทั้งไอดอลในวงการบันเทิง และวงการเมืองนั้นมีน้อยมากประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยนึกย้อนถึงวงการศาสนาว่ามีไอดอลที่ดีบ้างไหม คิดดูแล้วก็มีเหมือนกัน แต่ที่ไม่ดีก็มีมากเช่นกัน ซึ่งตั้งแต่เกิดจนถึงป่านนี้อายุ 40 กว่าเนี่ย ก็ได้ยินข่าวมากมายเกี่ยวกับวงการพระสงฆ์ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย จึงทำให้หลายๆคนที่ผมรู้จัก มักจะเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือคำสอนในทางพระพุทธศาสนาบางครั้งทำให้คนไม่ชอบ เช่น ชอบสอนให้ทำบุญเยอะๆ ยิ่งทำบุญเยอะๆ จะได้รวยๆ ไปสวรรค์ไปนิพพานประมาณนี้ หรือชอบสอนแต่เรื่องความตายทำให้รู้สึกหดหู่ ไปนับถือศาสนาอื่น มีความสุขมากกว่าเยอะ มีการร้องรำทำเพลง มีการร้องเพลงสรรเสริญ มีการประชุมร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน มีสิ่งสวยๆ งามๆ ซึ่งดูแล้วก็มีความสุขมากกว่า ซึ่งก็จริง หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น มีมากมายหลากหลายมาก บางคำสอนก็อาจจะไม่ชอบสำหรับใครบางคน และบางครั้งผู้สอนเองก็ขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง หรืออาจจะตั้งใจก็เป็นได้ เลยสอนเฉพาะเรื่องนั้นๆที่ตนเองต้องการ หรือบางครั้งบุคลิกภาพของผู้สอนเองนั้นไม่ดี ก็อาจจะทำให้ผู้ฟังไม่มีศรัทธาได้ แต่ตัวผมเองนั้นตั้งแต่เจอไอดอลของผม ผมก็มีศรัทธาไม่เปลี่ยนแปลงเลย ไม่ว่ายังไงก็ตาม ก็คือหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งท่านเป็นพระบ้านๆ สอนเกี่ยวกับการเอาหลักธรรมขั้นสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือหลักสติปัฏฐาน 4 มาใช้ในชีวิตประจำวัน สอนเกี่ยวกับพ่อแม่ทะเลาะกันต้องทำยังไง ครอบครัวไม่มีความสุขต้องทำยังไง สอนการใช้ชีวิตประจำวันต้องทำยังไง สอนการเดินทางให้ปลอดภัย สอนหลักการทำมาหากิน สอนการทำบุญให้ได้บุญ หรือแม้กระทั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเรื่องธรรมชาตินี่แหละ ณวันนี้ผมเองก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้น มีการงานที่ดีขึ้น สามารถประคับประคองชีวิตให้ดีขึ้นได้ แต่ชีวิตยังไม่จบนะครับ เราก็ต้องสู้ต่อไป อนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้เรามีหลักการในการใช้ชีวิตแล้ว ผมก็จะประคับประคองชีวิตให้ดีขึ้น ให้อยู่รอดตลอดรอดฝั่งให้ได้ ตราบจนสิ้นลมหายใจสำหรับท่านที่สนใจไปปฏิบัติกรรมฐาน เพื่อนำมาปฏิบัติต่อที่บ้าน ก็สามารถไปปฏิบัติที่วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีได้ครับ ท่านจะได้มีหลักปฏิบัติที่ถูกต้อง ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ